ผู้สอนธรรมจำเป็นจะต้องมีสาราณียธรรมด้วยนะครับ สาราณียธรรมก็คือธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความให้ระลึกถึง หรือว่าธรรมเป็นเหตุที่ระลึกถึงกัน ได้แก่หลักการอยู่ร่วมกันนั่นเอง สาราณียธรรมเนี่ย จะทำให้ไม่เกิดความวิวาทบาดหมางไม่ทะเลาะกัน เป็นไปเพื่อความสามัคคีและเอกีภาพก็คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังนั้นผู้สอนธรรมจึงจำเป็นต้องประพฤติสาราณียธรรม ก็มีอยู่หกประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งเมตตากายกรรม ก็คือตั้งเมตตากายกรรม ในคนทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง ได้แก่การช่วยเหลือกิจธุระของผู้ร่วมคณะด้วยความเต็มใจ แสดงกิริยาอาการสุภาพ เคารพนับถือกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง ประการที่สองเมตตาวจีกรรมตรงนี้สำคัญมาก ก็คือการตั้งเมตตาวจีกรรม ในผู้คนทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง ได้แก่การช่วยบอกแจ้งสิ่งที่เป็นประโยชน์ การสั่งสอนการแนะนำตักเตือนด้วยความหวังดี ด้วยการกล่าววาจาสุภาพ แสดงความเคารพนับถือกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง เนี่ยข้อที่สองนี่สำคัญมากนะครับในการสอนธรรม ต้องกล่าววาจาสุภาพ แสดงความเคารพนับถือกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง ประการที่สามเมตตามโนกรรม ก็คือตั้งเมตตามโนกรรมในผู้คนทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง ได้แก่การตั้งจิตปรารถนาดี คิดทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่กันและกัน มองกันในแง่ดี มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน ประการที่สี่สาธารณโภคี ก็คือได้ของสิ่งใดมา ก็แบ่งปันกัน นะครับ เมื่อได้สิ่งใดมาโดยชอบธรรม แม้เป็นของเล็กน้อย ก็ไม่ห่วงไว้ผู้เดียว นำมาแบ่งปันเฉลี่ยเจือจาน ให้ได้มีส่วนในการใช้สอยบริโภคทั่วกัน นะครับ ประการที่ห้า ก็คือศีลสามัญญตา ได้แก่มีศีลบริสุทธิ์เสมอกัน กับผู้คนทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีความประพฤติสุจริตดีงาม ถูกต้องตามระเบียบวินัย ไม่ทำตนให้เป็นที่น่ารังเกียจของหมู่คณะ ประการที่หกทิฏฐิสามัญญตานี่สำคัญนะครับ ได้แก่มีทิฏฐิดีงามเสมอกันกับสาธุชนคนดีทั้งหลายเขา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีความเห็นชอบร่วมกัน ในข้อที่เป็นหลักการสำคัญที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น สิ้นทุกข์หรือว่าขจัด <coughs> หรือว่าขจัดปัญหา ธรรมะทั้งหกประการนี้แหละครับ มีคุณมากนะครับ ท่านบอกว่าเป็นสาระนิยะหรือสารานิยะก็คือทำให้เป็นที่ระลึกถึงกัน เป็นปิยกรหรือปิยกรณะทำให้เป็นที่รัก เป็นครุกรณะหรือครุกรทำให้เป็นที่เคารพ เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์ความกลมกลืนเข้าหากัน นะครับ เป็นไปเพื่อความไม่วิวาทไม่ทะเลาะเบาะแว้ง เพื่อความสามัคคีและเอกีภาพ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังนั้นจะเห็นว่าการสอนธรรมในปัจจุบันนี้ ถ้าปราศจากสาราณียธรรม โดยเฉพาะเมตตาวจีกรรม ก็จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง และก็เกิดการวิวาทบาดหมางแตกสามัคคีอันตรายนะครับ